ว่าเป็นหลานยายคำเพียร
โอ้ย
ยังน้อยโพด เออ บักเต้าเหรอเสยกับอีหนึ่ง มา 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 ขึ้นไป เอา ยกเข่า บักหลาไปเอาจานมาใส่ลูก มาใส่เข่า เอาจานเอาถ้วย โอ้ ติ๊บเข่าอยู่ใส่น่ะ
เด้
ติ๊บเข่าน้อยอยู่ใส่น่ะ ไปเอาไปลูกไป
ไปทางในละ
แม่สิจกให้
โอ้ เขาบ่ยอมรับหัวกูดบัดนี้
เออ โอ้ย โดดเฮ็ดให้ยูทูบยา ห้ามสร้างรายได้ว่าซั่น แม่มึงนี่ว่า บัดนี้ไปถ่ายเรือก็เป็นว่าห้ามสร้างรายได้ ได้บัดมื้อนี้ผัดเรือผัดอนุญาตล่ะ
เออ
เฮาก็เลยบ่ทันได้ลบพิมพ์ดีกว่า เกือบเฮาลบคลิปเรือน่ะ
อ๋อ
บัดนี้ยังบ่ลบแม่มันละ เอาไว้นี่ล่ะวะ
เออ
บัดนี้มื้อนี้แล้วลองไปเปิดสร้างรายได้แล้วไปจวดรถบัดนี้ แสดงมันเป็นน้ำไทยบักหัวกูด
ลบแล้วได้ลบแล้วจ้ะ
เออ มันบ่ให้ถ่าย
เอ้ย
ยูทูบว่า นี่เด้เข้าประเทศลาวเด้นี่
เอาบ่
เออ มากินมึงดูปูเตี้ย จักว่าสิบ่มีหมากหินคือเจ้าจม มื้อวานนี่กินข้าวคำใดก็หามันนี่
ขึ้นมา
อันนี้ผักยายแสง อันนี้ผัก ไอ้จ๋าเบิ่งดูกินเบิ่งดู ไอ้จ๋ามันกินบ่คือเฮาได้ มันกินผักอันนี้ได้ ผักที่เฮาไปเก็บได้ อันนี้ตำลึงป่าเนี่ย
ที่มังคำฮอน่ะบ่
เออ มังคำฮอน่ะ เบิ่งดูน่ะ กินเบิ่งดู เอาไปอ่างยายตุ่ม ไทยอ่างยายตุ่มดู
โอ้ ยายอะไร ผ้าห่มผ้าหยังติดหัวติดหยัง
พี่น้อง เอาดูจัก 3 นาทีดู ยังบ่ครบอัน 8 นาที
ถ่ายอึ่งได้อยู่ตัว
ถ่ายอึ่งได้ บ่ผิดกฎหมาย
ที่ว่าไอ้ทารุณกรรม
ทารุณกรรมสัตว์อีกว่าติ แต่หมานี่บ่ได้หมา
เอาถ่ายหมาก็บ่ได้บ่
ใช่อยู่ แต่อย่าไปเผลอไปตีหมาฆ่าหมา
อ๋อ
ค้อนล่ำหมาต่อหน้ากล้อง
กอดหมาดมหมาได้อยู่ ค้อนล่ำหมาต่อหน้ากล้องบ่ได้
จอดำมืด
เออ
มันหลบเลย เพราะว่าฝรั่งนี่มันสิแพงหมาเด้
โอ้
รู้พี่น้อง กินอ่างก่อนเด้อ ไม้กินไม้ เขาเอิ้นว่าไม้ซาด พูดนะ มันแซ่บสุด แซ่บสุด
ใส่ใบสะมงบ่อยู่เนี่ย
บ่ บักขามอ่อน เฮือนเขาบ่มีสะมง เฮือน อสม. น่ะ อสม. ต้มมาส่ง เขาก็คิดราคาส่ำกิโลขาย เขาบ่ได้คิดค่าต้มนำ
โอ้บ่ โอ้ ก็ดีเลยเนาะ
เป็นลูกน้องไว้เนาะ
โอ้ เพิ่นอยากให้หัวหน้าได้กินแซ่บ
ๆ เออ ก็เลยว่าอันบ่กินฟรีดอก อยากคิดเงินเท่าใดก็คิดโลด เขาก็เลยคิด 150 ส่ำครึ่งกิโล เขาเอามาให้ตอนแลงเดี๋ยวอยู่เฮือนผู้ตาย ก่อนเขาสิไปกินต้นตระกูลน่ะ ก็เลยให้เต่าเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ได้การมันบ่ เอาไหมเต้า เคยกินอยู่บ่ลูกในอึ่งนี่
โอ้ย อย่าเว้าคือหลาย
ย่านก็บ่กินเลย บ่กิน กินเห็นลาบปลาพี่
พี่ปลา พี่ปูไปซื้อปลา
เอาลาบปลาไปให้มัน
ปูซื้อปลามาให้
เอาลาบปลาไปทางมันจ้ะ
บ่กิน บ่กิน หมกปลาก็มี
จ้ำลูก จ้ำหมกปลา บ่กินอึ่งก็บ่กินแหละ อีหนึ่งคือไปหาอึ่งอยู่ปีน่ะ ว่าหลานหาย ให้แม่โทรหาว่าไปก้างอึ่งหัวได้มาเป็นสิบ
เอียน
ย่าให้เอาไปปล่อยหลังบ้านเบิด
เอาเอียนนึงไปก้างกับไผ
กับหมู่มัน น้องลินจี ได้แต่อึ่งบักยางเห็นเนาะ เลยกิน อันนี้อึ่งเผาได้นี่ มาจากคำลอดพื้นได้นี่ เขาไปซื้อมาแต่คำลอดพื้นมาขาย จักซื้ออยู่ไสบ่รู้ อยู่คำลอดพื้น จักราคาเท่าใดไม่รู้อะนะ นะ อันนี้อึ่งเผาเด้นี่ อึ่งดง
สีดำนี่เหรอ อึ่งเผาบ่
จ้า คันสีแดงๆ เขาเอิ้นอึ่งหมากแดง มันสิเป็นยาง อึ่งยางเขาบ่กินกัน
เอาอยู่ สปป. มีอยู่บ่
มี
อึ่งเผาอัน
แต่ว่าบ่กินบ่
มีคนกินก็มี
บ่
อยากกินบ่ มันบ่กิน
มีแค่กินแค่ตัวนี้ ยังบ่ได้กินสิเสียใจ นอนไสมื้อคืนน่ะ นอนกับย่าบ่
บ่ไปนอนเฮือน ผอ.ตาย พากันต้ม ผอ.ตาย ว่าสิไปนอนพุ่นแล้วบ่ไป นอนเจ้านอนไสมื้อคืน ตาราง
ก็แค่ตารางหั่นแหละ ก็แค่บักเต้าเนี่ย
ก็แค่เลย
เตียงบักเต้านี่แหละ
เตียงหน้าบ้านนี่ หน้ารถนี่ เย็นปานยัง
ยุง
เอา บ่เอานั่นมาพ่นบ่
เย็น สเปรย์ เย็นดีอยู่แต่ว่ายุงหาม
บ่เอาพัดลมบ่
มา
มันมีพัดลมแฮงสิอยู่บ่ได้แล้วติ โอ้ย แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บสู่อัน เอาแค่นี้แหละเด้อ
ปวดขี้แล่นตาที่ตารางประมาณน่ะครับ ลืมโว้ซะว่าปวดขี้ก็ขี้เขาแต่บอก
ส้วมน้อยส้วมต่ำยังพอทนได้ อันนี้ติ ว่าติมันบ่ไหวบ่ เออ นี่เด้ ยายหมอไปหาตะปู อันนี้มาก็ได้การอยู่เด้
เด้
มันตอกอยู่ในตะตอนั่นน่ะ โกดังน้องพิมพ์
มันก็ได้ เออ มันก็ได้ใส่อยู่ หามาได้
ได้การ สติบรรเทาความเดือดร้อนไปได้
ใส่ให้อยู่
ใจเย็นๆ ให้เขาคุยกันก่อน คันนั้นก็หาเอาเงินนั่นกับปูเป้พู้นแหละ 500,000 คันสิบ่บีก็ได้ ห้อย 400,000 กับ 500,000 ก็ไกลกันเป็นแสนพอดีเนาะ
ไว้ ก็ยอมเสียโอกาส
มากกว่าหั้นก็บ่ได้คิด
บ่ได้คิด
อันคิดแต่ตอน 45 นี่ว่าติ
เออ
อันไร่ละ 45,000 นี้
เออ แล้วเตี้ยยังเสียโอกาสมากกว่าใครเพื่อน
แทนที่สิได้เป็นเจ้านายบ่
แทนที่ได้เป็นเจ้านาย
มีเงินรักษาพยาบาลฟรีบ่ ลูกเมียฟรีบ่
แม่น
บ่ได้ฟรีเลย มีแต่จ่าย <laughs> คันซั่นได้เป็นตำรวจแล้วป่านนี้เนาะเตี้ยเนาะ
เสียโอกาสมากมาย
ถึงเตี้ยก็เป็นตำรวจได้เด้เนาะ แต่กี้เนาะ
ได้
160 ล่ะ บ่ได้ขาหักซ้ำ
บ่
เป็นตำรวจบ่ได้ขาหัก เออ เฮ้อ ว่ากันไป ใจเย็นๆ คือน้ำลวกไก่ เดี๋ยวมีทางออก ปัญหามีทางแก้ ไม่ได้ให้มีให้กุ้ม ขนาดอัน <laughs> ประตูส้วมนี่ยังได้แก้ไข
แก้เลย
มันร้าวขึ้นไปอยู่บ่ทางเทิงวะเฮ้ย
ก้อนมูลเด้
หืม
ก้อนมูลก็ร้าวอยู่นะ
ร้าวก็บ่เป็นหยังวะติ
เออ เฮ็ดเอ็นเฮ็ดหยัง เทเอ็นเทหยังรองรับไปอยู่ก็
โอ้ ไม่เป็นไร
สองมือทางในไปป้อนพ่อทองไปเบิ่ง
เชื่อมได้ เชื่อมได้ เออ เดี๋ยวยาอีกจักหน่อยก็โอเคแล้วหั่น
ยาขึ้นไป
โป้ขึ้นหั่นก็ได้การแหละ มา โอ้ มาเทียบประตูอันนี้กับอันบานประตูที่เอาออกเนี่ย ต่างกันขนาดพ่อปานแม่ไก่กับลูกไก่เลย อันนี้ที่เอาออกนะนี่
มันก็อยู่ตรงนี้ไง
เออ เออ ก็พอดีกับหน้าผากผมเลย
เออ
อันนี้อันเดิมนะนี่นะ อันนี้อันเดิม
พอดีเท่ากัน
อันนี้อันที่เรากะว่าจะมาทำประตูบานประตูนอกบ้าน แต่เราเอามาใส่ในบ้านเลย อันนี้นะ แก้ปัญหาไปก่อน อันนั้นค่อยไปซื้อมาใหม่ เพราะว่าอยู่ร้านมีขาย
เออ
ใช่ไหม จะมาทรมานให้ลูกหลานหัวแตกทำไม
เออ บักเต่าจังมาสูง ปีหน้ามันก็สูง ต้นบักพิมพ์ๆ มา
แน่ อันนี้ให้เครดิตน้องปังปอนนะนี่ เพราะว่าน้องปังปอนบอกว่า
โดนแล้ว
ผมโดนแล้วย่า ทำไมประตูมันเล็กจัง ผมเจ็บนะ เมื่อหลานนานๆ พูดทีนะ ขอ
<laughs>
เขาขอแค่นี้นะ เขามาช่วยทำบ้านเยอะแยะ
ขออะไรได้เปล่า
เออ ขออะไรได้เปล่า ขอให้ย่าเปลี่ยนประตู <laughs> มันก็เลยเดือดร้อนช่างใหญ่ ทีนี้ช่างน้อยเจ็บ <laughs> มึงเป็นหยังปังปอน มันถึกหน้าผากผมแล้ว <laughs> อันนี้ประตูนี้ได้มาเพราะปังปอนนะ เพราะปังปอนขอย่าแท้ๆ นะ เพราะว่าถามเป็นอะไร ผมเจ็บ มันว่าผมหัวตำ หัวชน ประตูมันเล็ก หมอว่า ย่า ย่า ประตูเฮามันคือน้อยแท้ หมอว่า หมอก็บ่ได้สั่งเปลี่ยนดอก หมอก็ได้ ประตูเฮามันคือน้อยแท้ย่า เพราะว่า
แล้วมันสิถืกบักเต่า
ต่อไปมันก็สิเป็นผลต่อ น้องหนึ่งก็สูงเนาะ
สูง
ตัวเต่าก็สูง
เต่าก็สูง
แขกที่มาก็สูง
มีเราคนเดียว
ยกเว้นคุณย่าคนเดียวเตี้ย <laughs> ขนาดปู่เตี้ยก็ยังถืกคิ้วพอดี <laughs> แต่ยายหมอน่ะรอด <laughs> ก็เลยจัดไป โอเค ตามนั้น ยังก็บ่เปลี่ยนบ่บันได บักเต่ามันจมอยู่นี่นะ